วันนี้นะครับเราก็จะมาในหัวข้อที่เรียกได้ว่าน่าจะฮิตมากๆเลยกับเรื่องราวของตัวละครที่เขาอ่ะไม่มีพลังเว้ยในโลกที่แบบทุกคนมีพลังหมดเลยแต่ว่าตัวละครของเราเนี่ยเขาไม่มีพลังแต่ว่าเขาต้องฝึกฝนจนเก่งซึ่งเผลอๆเนี่ยเก่งกว่าพวกคนที่มีพลังอยู่ในโลกนี้สิกับหัวข้อที่มีชื่อว่า6ตัวละครเก่งได้ไม่พึ่งพลังวิเศษครับผม
ตัวแรกครับเป็นตัวที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วตัวละครที่ทำให้เหล่าชายชาตรีเนี่ยออกกำลังกายเข้าฟิตเนสกันก็คือฟุชิงโกโรโทจิโลกไสยเวทนะมันเป็นอะไรที่ต้องใช้ไสยเวทอะโทจิอะก็คือมาแหวกแนวอะก็คือกูไม่มีพลังไสยเวทไม่มีอะไรเลยแต่โทจิแม่งดันเกิดในตระกูลที่เป็นตระกูลใหญ่อะตระกูลใหญ่ที่เขาเก่งไสยเวทกันอยู่แล้วซึ่งตระกูลมันก็ค่อนข้างที่จะหัวโบราณระดับหนึ่งเลยก็คือแบบว่าถึงกับแบบว่ารังเกียจโทจิซึ่งโทจิไม่มีพลังไสยเวทอะไรเงี้ยแต่ว่าโทจิดันได้รับคำสาปจากสวรรค์ซึ่งคำสาปจากสวรรค์นะก็คือเขาจะแข็งแกร่งขึ้นมากเลยทางด้านกายภาพทดแทนจากที่เขาอ่ะไม่มีพลังด้านไสยเวทเลยแข็งแกร่งระดับไหนเนี่ยต้องถามโกโจดูนะ
อ่า อ่า แต่ เป็น อืม อ่า อืม อืม
ตัวต่อไปนะคะแน่นอนว่าตัวละครนี้นะคะแม้จะเป็นอนิเมะเก่าแล้วนะคะแต่อนิเมะเขาเนี่ยก็ยังมีเวอร์ชันในรุ่นลูกรุ่นหลานต่อมาซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็มาจากเรื่องนารูโตะค่ะแต่ไม่ใช่ตัวของนารูโตะนะเพราะตัวของนารูโตะเนี่ยสามารถใช้วิชานินจาได้ค่ะ
อืม อ่า เออ
แต่คนที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือร็อกรีนั่นเองเป็นนินจาเนี่ยที่โผล่ออกมาใน character สุดแบบว่าสุดเฟี้ยวฟ้าวนะคะไม่ว่าจะเป็น character ชุดสีเขียวทั้งชุดเป็น bodysuit เขียวเลยมาพร้อมกับทรงผมบ๊อบสุดเฟี้ยวและยังไม่พอคิ้วที่แสนหนาตากลมน่ารักสุดๆซึ่งตัวละครอย่างล็อกลีที่เปิดตัวออกมาเนี่ยมันดูแบบเป็น
อืม
character ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะซึ่งตัวของล็อกลีเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในนินจาที่ไม่สามารถใช้วิชานินจาได้ค่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้มีจักระนะแต่เขาไม่สามารถใช้ได้ด้วยเหตุผลบางอย่างของเขาเองด้วยเงื่อนไขของเขาบางอย่างซึ่งถึงแม้เขาจะใช้วิชานินจาไม่ได้นะคะเขาเนี่ยก็ถนัดด้านกระบวนท่าเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นโคโนฮะสลาตันนะคะหรือแม้แต่การเปิดประตูทั้ง8ด่านของล็อกลีมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบว่าโกงมากๆแล้วตัวของล็อกลีเนี่ยก็ค่อยๆเริ่มมีบทบาทมาตั้งแต่ภาคนินจาโอโฮเฮยันจนถึงภาคนินจาชิบูเดน
อ่า อืม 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 และตอนนี้โบรูโตะก็ยังมีบทอยู่
มีค่ะเพราะว่าตัวของล็อกลีเนี่ยได้เป็นถึงหนึ่งในอาจารย์แต่อย่างที่บอกนะว่าตัวละครล็อกลีเป็นตัวละครที่พลิกโผดูแบบกึ่งจะแบบไม่รอดหลายครั้งแล้วเพราะว่ารู้สึกได้ว่าทุกครั้งที่ล็อกลีออกไปต่อสู้มันจะเจ็บปางตายมากที่สุดในเรื่องไม่ว่าจะเป็นตอนตั้งแต่สอบรอบจูนินและรอบแรกตอนสู้กับกาอาราเนี่ยตอนนั้นก็เหมือนจะเดี้ยงไปกันเลยแล้วก็พอต่อมาเนี่ยตอนที่ไปสู้กันกับพวกนินจาระดับเก่งๆเนี่ยก็คือถึงขั้นต้องได้รับการผ่าตัดกับซึนาเดะเลยเพราะว่าการใช้วิชากระบวนท่าต่างๆของล็อกลีการจะเปิดประตูแต่ละด่านเนี่ยมันจะต้องแลกกับความเจ็บปวดหรือว่าแลกกับอะไรบางอย่างที่ล้ำค่าของเราอะไรประมาณนี้ค่ะทำให้ร็อกลีเนี่ยติดมาอยู่ใน
อืม
list ตัวละครที่แข็งแกร่งแต่ไม่สามารถใช้พลังได้นั่นเองค่ะ
เก่ง ตัวละครต่อไปที่ผมจะหยิบมานะครับก็คือตัวละครที่อยู่ในโลกของเวทมนต์และเขาเป็นคนที่ไม่มีพลังพิเศษด้วยโอ้ เขาจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ
คุณ คุณ
นอกจากแอสตานั่นเองครับจาก Black Clover โอเคครับ ตัวละครแอสตาเนี่ยเป็นตัวละครที่กึ่งน่าสงสารด้วย เพราะว่าในโลกที่ทุกคนเนี่ยเต็มไปด้วยแบบว่าผู้มีพลังเวทมนต์เป็นสิ่งที่เอาไว้วัดคุณค่าความเป็นมนุษย์ของทุกคนเลยเนี่ยแต่แอสตาเนี่ยไม่มีพลังเวทมนต์ครับผมแต่เขาก็ยังอุตส่าห์มีความฝันครับอยากที่จะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าเฮ้ยถึงฉันจะไม่มีพลังวิเศษนะแต่ฉันก็สามารถที่จะขึ้นเป็นจักรพรรดิเวทมนต์และก็ทำให้โลกนี้เนี่ยยอมรับคนที่ไม่มีเวทมนต์แบบฉันให้ได้ แต่ว่าความขยันของแอสตาเนี่ยคือเขามีการฝึกฝนร่างกายตลอดเวลาครับผมมีการแบบว่าฝึกจนร่างกายเนี่ยกลายเป็นถังแก๊สไปเลย แต่ใช่ว่าแอสตาเนี่ยจะไม่มีพลังอะไรเลยครับพลังของเขาเนี่ยมันอยู่ที่อาวุธของเขาครับผมอย่างดาบขจัดมารนั่นเองครับผมซึ่งเป็นดาบที่จะทำให้สลายพลังเวทมนต์ของเวทมนต์ที่คนอื่นๆเนี่ยใช้กับเรา พลังนี้มันก็ยังแฝงมาด้วยอีกพลังหนึ่งครับคือพลังของปีศาจทำให้แอสตาของเราเนี่ยนอกจากว่ามันจะมีพลังเวทมนต์เนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีพลังของปีศาจการ ฟันทะลุเวทมนต์ของศัตรูได้ทั้งหมดเลยทำให้แอสตาเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่มีพลังเวทมนต์นะแต่ก็ยังเป็นพระเอกและก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในเรื่อง Black Clover นั่นเองครับ
มันเป็นตัวละครที่ถ้าพูดถึงหัวข้อนี้มันจะไม่มีตัวละครนี้มาไม่ได้เลยอ่ะก็คือตัวละครของไซตามะนั่นเองครับไซตามะเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่โด่งดังมากถ้าเป็นเรื่องกายภาพที่แบบเกินมนุษย์มนาก็ต้องบอกว่ามันจะต่างจากตัวอื่นมากๆเลยคือมันเกินจินตนาการไปเลยอ่ะคือหมัดมันอ่ะคือระดับที่แบบว่ามันทำลายดาวทั้งดวงได้แล้วพลังของไซตามะเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้มาจากพรสวรรค์ล้วนๆมันยังไม่ถูกเฉลยมานะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาได้มันมายังไงแต่ความจริงเนี่ยเขามุมานะแบบสุดๆเลยก่ว่าที่จะได้เป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งสุดๆแบบที่เขาฝันไว้ไม่ว่าจะเป็นวิดพื้นวันละ100
อืม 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 เออ อืม อืม ใช อืม
ครั้ง
100 ครั้ง
สควอตวันละ100 ครั้ง
100 ครั้ง
วิ่งวันละ10 กิโล
10 กิโล
แล้วก็ซิทอัพวันละ100แล้วก็แบบว่านอนอ่ะไม่เปิดแอร์
แถม ไม่เปิดแอร์เลย
เวลาหน้าหนาวไม่เปิดฮีเตอร์ก็ทำแบบนี้มา3 ปีเต็มโดยไม่มีวันหยุดพักเลย
โห
แน่นอนว่าหลังจากที่เราพูดเรื่องไซตามะไปแล้วเราจะพลาดตัวละครนี้เป็นไปไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยอยู่ในกระแสสุดๆมากๆเลยนะคะนั่นก็คือตัวของมัชเบิร์นเดตจากเรื่องมาเชลศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้าม
เย
แน่นอนว่าตัวของมัดเนี่ยมันต้องติดโพอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่ามัดอ่ะเขาเป็นหนึ่งในตัวละครนะคะที่เปิดมาในเรื่องเนี่ยทุกคนในเรื่องเนี่ยจะมีเวทมนต์แล้วก็จะมีรอยปานค่ะแต่มัชเนี่ยเป็นเด็กที่แวะออกมาแล้วคือหน้าใสปิ้งไม่มีอะไรเลยนะคะนั่นก็คือเพราะว่ามัดอ่ะไม่มีพลังเวทมนต์ค่ะซึ่งตัวละครของมัดเนี่ยเขาก็จะมีพลังด้านกล้ามเนื้อเป็นหลักซึ่งเขาใช้กล้ามเนื้อเนี่ยได้แหกกฎฟิสิกส์ไม่แพ้กันนะคะแต่ถึงแม้สเกลพลังของมัชเนี่ยจะยังอยู่ในสเกลที่มนุษย์เนี่ยพอจะจินตนาการได้แต่มันก็แหกหลักกฎฟิสิกส์ทุกอย่าง
้ อืม อืม
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นคนอื่นน่ะเขาใช้ไม้กวาดในการลอยตัวอะไรประมาณนี้แต่มัดมันใช้วิธีการโยนไม้กวาดไปก่อนแล้วก็กระโดดขึ้นไปแล้วก็ตีขาอยู่บนท้องฟ้าเพื่อให้ตัวเองลอยได้ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบมันแหวกดีตอนที่มัดต่อสู้เนี่ยมัดก็จะคิดท่าไม้ตายต่างๆขึ้นมานะคะโดยแบบว่าเป็นการทุ่มเป็นการอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่พลังเวทที่ยิงปล่อยใส่มัดอะมัดก็สามารถดีดกลับได้เพราะว่าถึงแม้เราจะไม่มีเวทมนต์แต่เราใช้กล้ามเนื้อในการรับพลังเวทมนต์นั่นเองอะไรประมาณนี้
เออ เออ อ่า
ซึ่งเราก็มองว่าตัวละครของมัดเนี่ยมันก็เลยทำให้มัสเบิร์นเดตเนี่ยติดอันดับมา
ตัวสุดท้ายนะครับผมจะเป็นตัวละครที่มาจากการ์ตูนโชเนนยอดนิยมอย่าง My Hero Academia ครับผมเราจะมาพูดถึงตัวละครที่เป็นฮีโร่อยู่แล้วครับผมแต่ต้องสูญเสียพลังไปอย่างรุ่นพี่มิริโอะนั่นเองครับผมเป็นดาวเด่นของโรงเรียน UA เลยครับผมเขาเนี่ยมีความสามารถในการที่จะทะลุผ่านสิ่งของได้
ประมาณนั้น
นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีเรื่องของทักษะต่างๆ เรื่องของความสามารถในการควบคุมพลังเรื่องของความฉลาดในการใช้พลังครับผมจนแบบว่าคนอื่นเนี่ยบอกว่าโหพลังน่าอิจฉามากเลย พลังเนี่ยเป็นพลังที่โกงสุดๆเลยอ่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะผมความขี้โกงเขาเนี่ยคือเรื่องทักษะมากกว่า เพราะว่าเขาเนี่ยฝึกฝนจนช่ำชองถึงสามารถทำได้ขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นคนอื่นเนี่ยมาใช้พลังก็อาจจะไม่สามารถควบคุมพลังได้ อาจจะเลวร้ายขนาดที่ติดอยู่กับพื้นดินตลอดไปเลยก็เป็นไปได้ครับผมแต่ว่าคราวนี้เรามาดูถึงส่วนที่เขาไร้พลังกันดีกว่าผมจากตอนที่เขาเนี่ยได้ไปรวมตัวกับกลุ่มฮีโร่นะผมและก็ไปบุกแก๊งมาเฟีย แก๊งยากุซ่าที่ทำการผลิตยาลบล้างอัตลักษณ์ไปครับผมแต่มันไม่สามารถหยุดมิริโอจากการเป็นฮีโร่ได้เลยครับผมเพราะทันทีที่มิริโอเนี่ยสูญเสียพลังไปโดนเข็มจิ้มจึ๊บไปแหละมิริโอมันไม่หยุดครับผมมันสามารถไล่ต่อยตัวร้ายต่อยจนแบบว่าตัวร้ายแบบเฮ้ยพลังมึงหมดแล้วไม่ใช่เหรอฮีโร่เนี่ยมันไม่หยุดหรอกเว้ยถึงพลังจะหมดเนี่ยแต่ฮีโร่เนี่ยไม่มีวันเลิกเป็นฮีโร่ที่แบบว่าแข็งแกร่งได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพลังพิเศษจริงๆถึงแม้ว่าภายหลังเนี่ยเขาจะต้องพักการเรียนจาก UA ไปเพราะว่ายังไม่สามารถเรียกพลังกลับคืนมาได้ แต่เราหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยตัวมิริโอเนี่ยจะกลับมาพร้อมกับพลัง และก็กลายมาเป็นที่รักของตัวละครในเรื่องอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับผมก็ครบแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวคอนเทนต์ของเราแล้วก็ตัวอนิเมะที่พวกเราอยากจะแนะนำหลังจากที่ห่างหายกันมานาน
อ่า โอเคโอเค ใช่ใช่ใช่
ท่านก็คงต้องบอกลากันแล้ว และเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
อ่า
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ
ลาครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ